ค่ะทุกคน วันนี้ผมอยากจะพามาดูโชว์รูมนะคะผมอยากอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุสาขาบางปูนะโชว์รูมใหม่ของเรา โชว์รูมเราจะอยู่เยื้องกับเมืองโบราณนะคะ หาง่ายๆเข้ามาปุ๊บมาติดต่อรปภเลย บอกว่า มาหาเซลล์มะเหมี่ยว เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู MU-X ตัว Active ตัวเริ่มต้น ตัวนี้เป็นตัวขายดีมาก ขายดี สุดๆ ยอดนิยม สุดฮิต เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันรถจอดอยู่ด้านหลังนะคะ
คนอะไรสวยตลอดปี
นี่จ้า ตัวที่เด็ดของเรา น้อง MU-X หนึ่งจุดเก้า Active ตัวเนี้ย เด็ดมาก ตัวเนี้ยเราจะแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จัดทรงเปลี่ยนฝาเข้าฝากระโปรงคาร์บอนเรียบร้อย ฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ย จะเป็นตัวชุด ของตัว ฝาคาร์บอนของมอนสต้า ลาย เอฟ วัน ค่ะ ส่วนล้ออ่ะล้ออ่ะลูกค้า request มาเป็น ที อี สามเจ็ด สีเทากันนะคะ หล่อมาก ขอบจะอยู่ที่ขอบสิบแปด รัดด้วยยางขนาด สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวเนี้ย เด็ดอะเด็ดมาก ขายดีมาก ขายดีแบบ ขายดีสุดๆนะเรามาดูรอบคันกันเลยค่ะว่าน้องหล่อแค่ไหน รอบคันกันเลย ลูกค้าสนใจ ทักมาได้เลยนะคะ ช่อง YouTube ช่อง TikTok ติดตามมะเหมี่ยวได้นะเพจเพจส่วนตัวด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะ
มิวเอ็กซ์มีกี่เกรดครับ
MU-X MU-X ของเรามันจะมีอยู่ กี่เกรดวะ
แอคทีฟ
ของเราจะมีตัว Active ตัว
พูดพูดพูด
Elegant เอ้ยไม่ใช่ มี Active มี Luxury มี Elegant มี Ultimate นะคะ มีอยู่สี่เกรด มีเครื่องพันเก้าเครื่องสามพัน Elegant เราก็มีเครื่องสามพันนะทุกคน ไม่ใช่จะมีเฉพาะตัว Ultimate อย่างเดียวนะ ตอนนี้ Elegant ของเราก็มีเครื่องสามพันเหมือนกัน และ
ฝากช่องด้วยครับ
ช่องด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตาม Subscribe กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย